กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง MOtyChannel กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่กับเกม 7 บาปนะครับเพื่อนๆอยู่กับโหมด เคออส นะครับผมเป็นโหมดใหม่นะครับเพื่อนๆก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมโอเคครับสำหรับโหมดนี้นะครับผมก็เป็นโหมดที่แบบว่าให้เรานะครับผมจำกัดแต้มในการลงต่อสู้นะครับผมก็คือจำกัดก็คือ 5,000 แต้มนะครับผม เพื่อนๆสังเกตแต้มข้างล่างนะครับแต่ละตัวแต้มจะไม่เท่ากันนะครับผมถ้าเกิดว่าทีมไหนหรือว่าตัวละครตัวไหนนะครับผมในวันนั้นนะครับผมคนเล่นเยอะนะครับพรุ่งนี้เขาจะปรับขึ้นไปนะครับจากสมมติว่าเอสคานอนะครับตัวนี้ 3,500 วันนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าคนนิยมมากๆก็อาจจะปรับขึ้นเป็น 4,000 นะครับผมแต่ไม่ถึง 5,000 แน่นอนแต่ผมยังไม่เคยเห็นปรับ 4,000 เลยน่าจะสูงสุดประมาณ 3,500 มั้งเพราะว่าวันแรกที่เข้ามาน่าจะประมาณ 1,500 นะครับผมอันนี้ผมเพิ่งมาเล่นเนาะ แล้วก็ตอนนี้ปรับขึ้นมาเป็น 3,500 นะครับตัวอื่นก็เนี่ยครับ500นะครับผมแล้วก็ ทีมอื่นนะครับผมที่เราอยากเล่นอย่างเช่น X c a n o ตัวนี้นะครับเป็น 2,900 เนาะแล้วก็ดัตตัวนี้ก็ 3,500 เนาะ แล้วก็ตัวอื่นก็แต้มนะครับ ก็มาดูข้างล่างเนาะว่าทีมที่เราอยากเล่นน่ะแต้มประมาณเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อย่านะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าให้มันเกินนะครับ ถ้าเกิดว่าเกินเราอยากกดไปแค่3ตัวเพื่อนๆคือเราจะเสียเปรียบมากๆนะครับผมเราพยายามยัดตัวที่แบบว่าตัวแบบไม่เก่งมากก็ได้นะครับเป็นตัว support อย่างที่ผมใช้ทีมตอนนี้นะครับผมก็คือชินนะครับแล้วก็ทางฝั่งของบุญฮิวสีแดงนะครับแล้วก็เป็นทวิโก้นะครับผมตัวสุดท้ายเนาะอ่ะ มาดูก่อนนะครับว่าชินตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคครับก็ passive นะครับผมเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินพวกพ้อง 5% ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์นะครับที่เขาร่วมต่อสู้1คนเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านป้องกัน 10% แก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา1 turn นะครับเพื่อนๆแล้วก็ skill ก็ไม่มีอะไรมากเนาะอันแรกก็สร้าง damage 200% นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับผมก็ไม่สนพลังป้องกันเนาะ skill 2นะครับสร้าง damage 90% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับจุดอ่อนก็คือสร้าง damage 3เท่าแก่เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ debuff นะครับ แล้วก็ ulti นะครับก็คล้ายๆกับชินตัวเดิมนะครับผมสร้าง damage 420% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับบทขยี้ไม่สนอัตราทนทานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมบลูนฮิลสีแดงตัวนี้นะครับเพื่อนๆคือผมจะบอกว่าเป็นตัวที่ สุดยอดมากๆนะครับผมอันนี้นะครับเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 12% ต่ออัศวินพวกพ้องที่มีอัตลักษณ์แร็กนาร็อกเนาะ ที่เขาร่วมต่อสู้1คนนะครับก็เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านโจมตีและความสามารถด้านป้องกัน 15% แก่ศัตรูทั้งหมดเวลา1 turn เนาะไอ้บรรทัด3บรรทัดแรกเนี่ยเราจะไปสนใจครับเพื่อนๆเรามาสนใจเนี่ยบรรทัดสุดท้ายนี่นะครับผม skill แรกนะครับผมสร้าง damage 200% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับเพื่อนๆแล้วก็ skill ที่2ครับสร้าง damage 90% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับจุดอ่อนก็คือสร้าง damage 3 เท่าแก่เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ debuff นะครับเพื่อนๆส่วน ulti ก็เหมือนกันกับตัวสีเขียวแล้วนะครับผมสร้าง damage 735% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับและฟื้นฟูพลังชีวิตของผู้ปกครองทั้งหมด 80% ของปริมาณ damage ที่สร้างนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ทวิโก้ก็เอกลักษณ์เขาก็คือเพิ่มพลังชีวิตของอสูรผู้ปกครองธาตุพละกำลัง 30% นะครับเพื่อนๆตรงนี้แล้วก็ อาวุธเทพของเขาก็เนี่ยยุยุนะครับผมอ่ะ มาดูกันว่าทีมนี้ผมจะรอดหรือผมจะร่วงนะครับเพื่อนๆ ส่วนอาหารผมว่าเคออสผมจะลองกิน เพิ่มระดับพลังโจมตีไปนะครับเพื่อนๆทีมนี้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันตาแรกเลยครับผมโอเคครับก็อยู่กันตาที่1นะครับเพื่อนๆเราเจอทีมอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง อย่างนี้ไปก่อนนะครับเผื่อเขาหลบหลีกเนาะอันนี้ก็ทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ ตีมือลินไปนะครับเผื่อเขาแบบใบ้แล้วเนาะ โอเคเขาไม่หลบนะครับผม ดูครับ โอเคครับผมเอสคานอเราตีแรงอยู่นะ เรียบร้อยครับผมมอรินตายไปก่อนครับ1ตัวนะครับ โอเค การ์ด ผมรวมขั้น3เลยได้ไหม มาดูกันว่าจะถึกแค่ไหนครับผม เอสคานอถึกอยู่นะ เฮ้ย ขั้น3เลยเหรอ โอเคชินเราไม่รอดนะครับเพื่อนๆโอ้ เขาตีบุญฮิวผมมานะครับผม โอเค ตัวนี้โอเค อ่ะผมตีหมู่ไปทั้งหมด3ใบของเอสคานอแล้วนะครับผม ดูกันว่าเขาจะรอดหรือเปล่า โดนลดเกาะนะเนี่ย เรียบร้อยครับ ใบที่2โอเคแล้วก็ใบสุดท้ายครับผมเขาไม่ตายนะ รู้สึกว่าตัวเนี้ย เขาน่าจะ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะไม่ตายปะ ใช่ครับผม น่าจะ turn หนึ่งหรือ2 turn นะผมไม่มั่นใจเหมือนกัน จะหาตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไป ดูก่อนโอเคไม่ตายครับผม แต่ตอนนี้ฟ้าร้องอยู่นะครับเพื่อนๆผมอัดคลิปน่าจะประมาณโอ้โห5 ทุ่มกว่าแล้วครับผมดู อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปก่อนนะแล้วก็อย่างนี้ ก็ตีอย่างนี้นะครับเราติดยั่วยุของเจ้าตัวนี้อยู่นะครับทวิโก้อยู่นะเพื่อนๆ โอเค น่าจะ2 turn มั้งถ้าจำไม่ผิด จิ้มไปก่อนนะครับผม โอเคน่าจะหมดแล้วนะ ใช่ปะ เขาจะตีได้แค่ทวิโก้นะครับผม ขั้น3ใส่ทวิโก้ครับดีเหมือนกันเนี่ยการ์ดทวิโก้ขึ้นเต็มเลยเนี่ย โอเค น่าจะหมดแล้วครับผม แล้วก็จิ้มไปนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตาที่2ครับเพื่อนๆโอเคครับก็มาอยู่กันตาที่2นะครับเพื่อนๆมาดูกันว่าผมจะเจอทีมอะไร ทีมมนุษย์เหมือนกันน่าจะกินหลบมาแน่ๆเลยเนี่ยผมว่า ผมอย่างนี้ไปก่อนนะครับเหมือนเดิมแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ตีหมู่เอสคานอไปไหม ผมขอ ตีเดี่ยวเอสคานอไปดีกว่าไหม โอ้เพื่อนๆเหมือนไฟจะดับเลย เอางี้ดีกว่าครับผม ผมต้องรีบอัดคลิปนะเพราะว่าตอนนี้ คือเหมือนไฟจะดับแล้วนะครับผมอันนี้ก็ <laughs> ขอเอาเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมมาเล่น หลายๆตานะครับเพื่อนๆคือตอนนี้ไฟมันจะดับแล้วนะครับผม โอเค ทันไหมเนี่ย <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผม เดี๋ยว EP 2 เดี๋ยวผมมาเล่นทีมอื่นนะครับที่ไม่ใช่ทีมนี้เนาะแล้วก็มาดูกันว่าผมจะใช้ทีมไหนเนาะ โอเค ไอตัวนี้น่าจะตีแรงอยู่แน่นี่เนี่ยผมแบบ ชั่งใจอยู่เนี่ยต้องดูก่อนว่าวันพุธนี้นะครับผมตัวละครอะไรจะเข้าญี่ปุ่นนะ <laughs> อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้อย่างนี้ไป โอเคครับผมก็ เดี๋ยว จบตาสุดท้ายนี้นะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ไฟจะดับแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 17 เนาะที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับผมที่ผมบอกว่าฝนเพิ่งตกไปแล้วผมก็ไม่ได้ stream นะครับตามจริงผมจะมา stream วันจันทร์ที่ 17 นี้อยู่แล้วนะครับผม แต่ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะเพราะว่าถ้าผม stream คือหมุนแน่ๆครับผมถ้าใครติดตามผมมานานอ่ะเขาจะรู้เลยว่าผมใช้เน็ตมือถือในการ stream นะครับผมถ้าเกิดว่า stream แล้วเนี่ยหมุนคือมันก็แบบเสียอารมณ์เนาะคือเราดูอยู่แล้วทีเนี้ยไฟดับหรือว่าเน็ตหมุนอะไรเงี้ยมันก็ไม่สนุกเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอโทษจริงๆนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ